BYD Shark 2025 เป็นรถกระบะรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริด ผสมผสานพลังงานประสิทธิภาพและการออกแบบที่ทันสมัยรถกระบะขนาดกลางรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการผจญภัยนอกถนน ให้สมรรถนะเทคโนโลยีและความยั่งยืนที่ยอดเยี่ยม ใต้ฝากระโปรงหน้า BYD Shark มาพร้อมระบบ plug in hybrid ที่ทรงพลัง รวมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าช่วยให้เร่งความเร็วได้ดีและมีความสามารถในการลากจูง รถคันนี้มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก่อนที่เครื่องยนต์เบนซินจะเข้ามาทำงานเพื่อการเดินทางที่ไกลขึ้น ระบบขับเคลื่อนไฮบริดถูกออกแบบมาให้มีทั้งประสิทธิภาพและพลังงานที่สมดุล BYD Shark มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ทันสมัย ให้การยึดเกาะและความมั่นคงที่ยอดเยี่ยมบนทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่นโหมดประหยัดพลังงานโหมดสปอร์ตและโหมดออฟโรดเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งประสบการณ์การขับขี่ตามสภาพถนนได้ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้รองรับถนนที่ขรุขระโดยยังคงความสะดวกสบาย ทำให้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในงานหนักและการเดินทางในชีวิตประจำวัน ในส่วนขององค์การออกแบบภายนอก BYD Shark มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทันสมัย มีกระจังหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดแบบคมชัดและตัวถังที่ดูบึกบึนเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนกระบะท้ายถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง พร้อมจุดยึดหลายตำแหน่งและวัสดุรองรับน้ำหนักที่ทนทาน นอกจากนี้ยังมีระบบจ่ายไฟที่สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้โดยตรงจากแบตเตอรี่ของรถ ภายในห้องโดยสาร BYD Shark ให้ความรู้สึกกว้างขวางและทันสมัย แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัยเช่น Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลยานพาหนะแบบเรียลไทม์และระบบเสียงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ ความสะดวกสบายเป็นสิ่งสำคัญโดยใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งระบายอากาศและระบบปรับอากาศที่ล้ำหน้าเพื่อให้มั่นใจว่าการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นในทุกสภาพอากาศ BYD Shark ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา และกล้องมองรอบคันเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และป้องกันอุบัติเหตุ ทำให้เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสำหรับทั้งครอบครัวและมืออาชีพ BYD Shark เป็นรถกระบะอัจฉริยะที่รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ Over the Air ซึ่งช่วยให้รถสามารถรับฟีเจอร์ใหม่ๆ และการปรับปรุงได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ นอกจากนี้ยังมีระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะ และแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนที่สามารถตรวจสอบและควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ของรถได้จากระยะไกล ด้วยพลังสมรรถนะเทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่ทันสมัย BYD Shark สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในตลาดรถกระบะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีทั้งความสามารถและความยั่งยืน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลอัปเดตและรีวิวรถยนต์เพิ่มเติม